ที่เราจะพูดถึงวันนี้คือวิธีการใส่โอริงที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า main control valve เนี่ยเป็นชิ้นส่วนในระบบไฮดรอลิกที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนภายในมาก แล้วก็มีโอริงเป็นร้อยเส้นเลยนะครับ เรายังอยู่กับ main control valve นะครับที่เห็นตรงหน้านี้เป็น main control valve ของ CAT 312D หรือที่เหมือนอยู่ใน 312C นะครับแล้วก็ D2 แล้วก็ 313D2GC ด้วยนะครับจะเป็น main control valve ที่ลูกเล็กลงนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการนะครับถอดประกอบในการใส่โอริงว่าของ TIS นะครับมีวิธีการใส่อย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้มันแนะนำให้นะครับที่เห็นนี้นะครับคือถอดแล้วนะครับจริงๆแล้วมันจะเป็นหน้าประกบแบบนี้นะครับประกบใส่หากันแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีรูนะครับที่เป็นเกลียวนี้คือที่อยู่ของหัวต่อที่อยู่ของวาล์วต่างๆ ด้านบนที่เป็นรูแบบนี้ก็คือที่อยู่ของ spool นะครับแกน spool ที่เราจะพูดถึงวันนี้คือวิธีการใส่โอริงที่ถูกต้องนะครับเพราะว่า main control valve เนี่ยเป็นชิ้นส่วนในระบบไฮดรอลิกที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนภายในมาก แล้วก็มีโอริงเป็นร้อยเส้นเลยนะครับจะเห็นได้ว่านะครับโอริงนะครับมีหลาย ๆ ขนาด วิธีการที่จะใส่ให้ถูกต้องก็คือเราจะต้องใส่ตามเบอร์นะครับที่มีข้อมูลอยู่ใน part book หรือ part manual นะครับหรือคู่มืออะไหล่ของ Caterpillar นะครับเราจะใช้วิธีการดูจากในคู่มืออะไหล่นะครับ part manual เนาะตรงรุ่นคือ 312D นะครับอย่างเช่นในนี้บอกเป็น 0951698 นะครับเราก็ต้องไปหยิบโอริงนะครับที่ในถุงระบุเป็นเบอร์ให้อยู่แล้ว ที่ของแท้ก็จะมีระบุให้หรือว่าที่เป็นของอะไหล่ข้างนอกนะครับที่เราใช้เนี่ยเป็นเนื้อซีลแบบไวตันนะครับก็จะเป็นด้านๆแบบนี้ไวตันก็จะทนความร้อนสูง แล้วก็มีความคงสภาพคงเดิมอยู่ด้วยระยะเวลานานกว่าโอริง NBR ทั่วไปนะครับก็จะเป็นสีเนื้อด้านๆโอริงนะครับก็จะมีหลายหลายเบอร์มากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือกเบอร์ให้ถูกต้องนะครับเพราะว่าแต่ละเบอร์นะครับจะมีความอ้วนหรือความโตของโอริงนะครับบางครั้งนะครับโอริงเนี่ยความกว้างเนาะความ diameter เนี่ยโตเท่ากัน แต่ความอ้วนหรือความผอมของตัวโอริงเนี่ยต่างกันจะมาใส่แทนกันก็ไม่ได้นะครับถ้าเราใส่ผอมไปนะครับมันจมลงไปในร่องก็คือมันก็จะไม่ป้องกันมันก็รั่วนะครับถึงแม้ความโตได้แต่ความอ้วนไม่ได้ก็รั่วเหมือนกัน หรือถ้าเราใส่อ้วนเกินไปนะครับมันเต็มร่องเลยก็ไม่มีที่อยู่ให้มันยุบตัวเนี่ยมันก็จะไม่สามารถประกบหน้าได้สนิทนะครับเวลามีแรงดันมาปุ๊บก็แตกเหมือนเดิมเพราะว่าหน้าเหล็กก็ยังไม่สนิทหลักสำคัญนะครับที่จะบอกก็คือการใส่โอริงนะครับก็เลือกใส่ตามเบอร์ เพราะว่าโอริงมีหลายชนิดนะครับแล้วก็ว่าหลายขนาดมีหลายสีนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นโอริงหัวสายแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย1 1P 3702ถ้าเราใส่เอาโอริงกลมมาใส่แทนก็ไม่ได้นะครับอีกอย่างที่สำคัญก็โอริงสำหรับวาล์วบางตัวที่ต้องมีการสไลด์หรือการเลื่อนเนี่ยเราต้องใช้โอริงพิเศษนะครับที่รองรับการเลื่อนอยู่ตลอดเวลาต้องเป็นเนื้อที่เขาออกแบบมาแล้วนะครับถ้าเอาโอริงสีดำธรรมดาไปใส่เนี่ยเมื่อวาล์วเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนมาก็จะขาดง่ายนะครับก็จะมีโอริงสีเขียวขึ้นมาอีก เพราะนั้นนี่ก็คือนะครับวิธีการที่แนะนำในการใส่โอริงนะครับให้ถูกต้องตามชนิด แล้วก็ถูกต้องตามเบอร์ก็จะได้ง่ายนะครับในการประกอบไม่ต้องกังวลนะครับว่าเรื่องจะอ้วนเกินไปผอมเกินไปที่จะ สนิทไม่สนิทรั่วหรือไม่รั่วอันนี้ก็จะตัดปัญหาไปได้เลยสำหรับนี้ก็ประมาณนี้ครับเรื่องการประกอบ main control valve ที่ต้องเลือกใช้โอริงให้ถูกเบอร์ครับ
ถุง ตะวัน ถุงตะวันมี